โอ้ยหน้าใหญ่มากเลย
ไม่เคยเจอเลยเนาะ
ไม่ใช่เดี๋ยวแบบว่าผมทรงใหม่ 1 2 3 อยากถ่ายเข้า นะ1 2 3
เขาด้วยไหมอ่ะเขาด้วยสิ
เจ๊แอลไปก่อนเดี๋ยวเจ๊แอลไปให้เขานะ
เขาด้วยสิคือแบบว่ายังไม่
นะ1 2แอร์ถ่ายพี่รูปนึง
ถ่ายพี่รูป
แอร์ถ่ายพี่รูป
หนูเอาเป็นป่าได้เลยใช่ไหม
ได้
เอาไปลงในป่า เอาไปลงป่า
ต้องป่าค่ะ
พี่แอร์
เข้ารถครับผม แอร์ใช้บริการแอร์
ใส่รวมบริการใส่รวมไปไม่ใช่
ถ้าจะถ่ายรวมนะตามหลักถ่ายรวมไม่ได้
ไปรวม